محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار.
الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا بسم الله الرحمن الرحيم กับท่านพี่น้องผู้ที่มีเกียรติเคารพรักยิ่งทุกท่าน พี่น้องเรากันอยู่ในห้วงของเดือน ซิลฮิจญะห์ เดือนซิลฮิจญะห์เป็นเดือนที่ทรงคุณค่า ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในกุรอาน เกี่ยวกับ10วันแรกของเดือนซิลฮิจญะห์ และพระองค์ก็ได้กำชับในกุรอาน ให้รำลึกถึงอัลลอฮ์ในห้วงเวลาวันนี้ ห้วงเวลาที่รู้ๆกัน หรือในห้วงเวลาจำกัดก็หมายถึง10วันซิลฮิจญะห์ คือจะเดินเหินไปไหนก็กล่าวตัสบีห์กล่าวซุบฮานัลลอฮ์วัลฮัมดุลิลลาฮ์วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วัลลอฮุอักบัร หรือว่าการกุรอาน หรือว่ามีการกล่าวตักบีรที่ท่านกล่าวอยู่ในวันอีดนั้น และพี่น้องท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทรงได้กล่าวว่าไม่มีอามาลภาคปฏิบัติ อันใดของลูกอาดัม ที่จะประเสริฐเลิศไปกว่า การพลีชีพทำกุรบาน ปกติแล้วพี่น้องการถือศีลอดในวัน ที่1ซิลฮิจญะห์ ก็ได้ผลบุญคุณค่าถึงการถือศีลอด1ปี2วันก็2ปี3วันแต่วันที่9เนี่ย จะได้รับ ผลบุญ2ปีหรือว่าบาปในปีนี้ถูกลดและปีหน้าถูกลดไปแสดงว่าปีหน้าท่านก็ต้องมีชีวิตเพราะท่านจะได้ลบบาปก็เหมือนกับแจ้งข่าวดีให้กับท่านในพฤตินัย การทำกุรบานพี่น้องเป็นอิบาดัตที่ยิ่งใหญ่ที่ทรงคุณค่า ตั้งแต่ท่านสมัยท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามพอลูกชายของท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามเมื่อเกิดการพิพาทเกิดขึ้น ในเรื่องของการแต่งคู่ครองก็มีการกุรบานสองคนนั้นได้ทำการกุรบานอัลกุรอานได้กล่าวรับตอบรับกุรบานของอีกคนหนึ่งอินนามายะตะกับบะลลอฮุมินัลมุตตะกีนอัลลอฮ์นั้นได้ทรงรับ การเสียสละการปรีกุรบานการปลงของคนที่มีตักวา อัลลอฮ์ได้สาธยายไว้แบบนั้น แล้วกุรบานเนี่ยการทำกุรบานพลีสัตว์เนี่ยมันก็มีมาทุกยุคในทุกนบีแต่วิธีทำน่ะมันอาจจะต่างกัน นู่นทำข้าวทำแกงทำนู่นแต่ว่าในอิสลามเนี่ย ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็ได้วงการทำกุรบานใน3วัน ก็คือวันที่10วันอีดวันที่11หลังวันอีด1วันและวันที่หมายถึงเดือนซิลฮิจญะห์ใน3วันนั้นนะ แล้วอิบาดัตนี้พี่น้องบางท่านก็มีความกังกาใจ ไว้เอาเงินเยอะแยะของมุสลิมไปเชือดไก่เชือดเนื้อเชือดโน่นกินกันไม่เอาเงินนี้มาช่วยเหลือปาเลสไตน์ <laughs> พี่น้องก็เคยได้ยิน มุสลิมเรามันชอบแหกโค้งในเรื่องบางเรื่องใช้สติปัญญาล้ำเข้าไปในคำสั่งของอัลลอฮ์ แทนที่จะบล็อกจะเบรก สติปัญญาในบางเรื่องที่อัลลอฮ์สั่งและรอซูลสั่งคงจะเงียบเสียดีกว่านะเดี๋ยวพี่น้องจะเพราะเรามีสถานะเป็นบ่าวที่จะต้องสบามีพักสามีนะ ได้ยินแล้ว ว่าอาตอนะครับขอปฏิบัติตาม นะ เหมือนกับพี่น้องบางท่านว่าเอาไปละหมาดนี่มาละหมาดวันศุกร์นี่ไปเยี่ยมคนป่วยดีกว่าจะได้ผลเอาเวลานี้ไปเยี่ยมคนป่วย นี่คิดแบบนั้น เป็นความคิดที่บาตินทั้งสองเพราะเป็นอิบาดัตที่อัลลอฮ์และรอซูลเลือกมาให้เราทำแบบนี้นะพี่น้อง แต่ถ้ามุมหนึ่งการทำกุรบานมันก็เป็นมุมในการช่วยเหลือสังคมอยู่แล้ว เช่นชาวนาชาวสวนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะ เขาก็อยากจะได้เงินเขาเลี้ยงมาทั้งปีต้องการขายในช่วงกุรบานนี่แหละเขาก็ได้ประโยชน์นะ และคนก็ได้ขายหญ้า คนก็ได้ขายหญ้าต่างๆนะคนที่เขาซื้อมาแล้วเขาได้รับค่ารับจ้างดูแลนะ แล้วคนขายเครื่องแกงก็ได้ขายเครื่องแกงกะทิมะพร้าวอะไรนะและโรงงานหนังก็ได้รับหนังจากกุรบาน มันมีประโยชน์พี่น้องแต่เราต้องส่องให้ถึงแค่นั้นเอง เราอย่าบอกว่าแค่ทำให้ไอ้คนจนก็ได้กินเนื้อคนรวยก็ได้กินเนื้อกันทั่วทุกหน้า นะพี่น้องมันมีประโยชน์มหาศาล นะ สังคมนี้ได้ประโยชน์กันทั่วหน้าแล้วในทุกอิบาดะห์ของอิสลาม พี่น้องอย่าคิดว่ากุรบานอย่างเดียวสังคมได้ตัวประโยชน์ทุกเรื่องพี่น้อง อิบาดะห์ที่อัลลอฮ์กำหนดให้เราปฏิบัติมันมีประโยชน์แฝงนอกแฝงในแล้วไม่มี side effect ไม่มีผล ข้างเคียงนะ แล้วเราก็ต้องกล่าวเมื่อคำสั่งของเราทุกคำสั่งเราไม่ต้องไปหาว่าหมอว่าไงแพทย์ว่าไงมีประโยชน์อย่างไรปรัชญาไม่ บอกว่านี่คือปรัชญาชีวิตของฉันสั่งมาฉันคล้อยตามฉันคือบ่าวเราอยู่กับพระมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่พระองค์ตรัสเราต้องคล้อยตามเราจะไปถามพระองค์ว่าเรื่องนี้พระองค์มีผลอะไร บ่าวมีสิทธิ์ไหมไพร่มีสิทธิ์ไหมไม่มีสิทธิ์พี่น้องก็เมื่อพระมหากษัตริย์ตรัสมาก็ต้องรีบปฏิบัติให้เร็วที่สุดเท่าที่เร็วได้ นั่นคือความสบายความสุขของเราอยู่ที่นั่น และพี่น้องกุรบานเนี่ย เราอย่ามองว่ามันเป็นประโยชน์ของเรานะ ว่านี่มันเป็นประโยชน์เรื่องนู้นนี่เราจะมองเราสนองปฏิบัติคำสั่งของอัลลอฮ์เพราะเราเป็นมุสลิม มุสลิมแปลว่าสวามิภักดิ์อย่างสิ้นเชิง ชื่อของเรา หรือว่าเราชื่ออับดุลลอฮ์ไม่ได้ชื่อมุสลิมไม่เป็นไรชื่อไหนก็แล้วแต่ว่าท่านคือมุสลิมชื่อของท่านก็เป็นมุสลิมด้วย แล้วชื่อของเรามันก็บอกว่ามุสลิมก็คือสวามิภักดิ์อย่างสิ้นเชิงไม่หาเหตุไม่หาผลรู้อยู่แล้วว่ามันมีประโยชน์ นี่คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูต้องการให้เกิดความคิดแบบนี้กับคนมุสลิมพี่น้อง นะเพราะเราเป็นบ่าวที่ถูกสร้างแล้วถูกสร้างมาเพื่อ อิบาดัต ทุกคนก็รู้ไอ้ที่เรื่องทำมาหากินก็เป็นเรื่องที่พระองค์อนุญาตให้ทำแต่ถ้าทำในหลักการที่อนุญาตให้ทำนั้นก็บันทึกให้เป็นอิบาดัตด้วยโอ้มีอัลลอฮ์เมตตาถึงขนาดนี้อัลเราะห์มานิรเราะฮีม เมตตากว่าอัลลอฮ์พี่น้องไม่มีแล้ว พี่น้องเบื้องหลังของกุรบาน เมื่ออิบราฮิมอะลัยฮิสสลามเป็นนบีที่ยิ่งใหญ่ ท่านหนึ่งในบรรดา25ท่านที่อัลลอฮ์ได้คัดยอดก็คืออิบราฮิมอะลัยฮิสสลามเพราะศาสนาอิสลาม หลายบทหลายเรื่องส่วนมากแล้วก็จะก๊อปมาจากแนวของอิบราฮิมแต่อัลลอฮ์ก๊อปมาให้นะท่านนบีไม่ได้เป็นผู้ก๊อป เพราะนั่นก็เป็นศาสนาเป็นศาสนาทูตของอัลลอฮ์เหมือนกันเป็นคำบัญญัติของอัลลอฮ์เหมือนกันอิบราฮิมอะลัยฮิสสลามเมื่อได้ฝันเห็นลูกนะ พี่น้องเรื่องนี้มันมหัศจรรย์มากไม่ได้ส่งญิบราอิลมาบอกว่าสั่งให้ฆ่าลูกให้ฝัน นะ กล่าวว่ายาบุนัยโอ้ลูกรักอินนีอาราแท้จริงฉันเนี่ยเห็นฝันเห็นอยู่ ฟิลมานามในหลับในการในฝันฉันเห็นเจ้าเห็นยังไงอินนีอัซบะฮุกะ ฉันกำลังเชือดเจ้า ฉันฝันเห็นแบบนั้น ฟันลุรมาตะรอเอาฝันนี้มาเล่าให้ลูกอิสมาอิลอะลัยฮิสสลามที่ยังเป็นเด็กยังไม่บรรลุนิติภาวะ ถามว่าเจ้าจะว่าฟันลุรมาตะรอเจ้าจะว่ายังไง นี่พี่น้องต้นที่มาของเรื่องกุรบานเจ้าจะว่ายังไงลูก เจ้าคัดค้านไหม กาลยาอะบะติฟอัล ลูกรักบอกว่าพ่อจงทำเถิด มาตุมรในสิ่งที่พ่อถูกสั่งให้ปฏิบัติเชื่อจะไหมเชิญเลยพ่อเชื่อ เชิญเลยพ่อไม่หาปรัชญาและลูกผิดอะไร และผิดตรงไหนทำไมพ่อต้องเอาลูกไปเชือดไม่หาปรัชญารู้ว่าเป็นคำสั่งของร็อบบุลอาลามีน แล้วลูกยังกล่าวปลอบใจพ่อพ่อจงทำในพ่อได้รับถูกสั่งเถิดซาตายีดูนีอินชาอัลลอฮ์มินัสซาบิรีน พ่อก็จะได้พบลูกพ่อเนี่ยเป็นผู้หนึ่งในบรรดาผู้ที่อดทน คือจะไม่ตีโพยตีปลายและจะไม่คัดค้านนะ และพ่อจงทำในสิ่งที่พ่อถูกสั่งเถิดนะ พี่น้องตามสติ ตามปัญญาก็จะบอกว่าพ่อผมผิดอะไร ผิดอะไรจึงเอาผมแม่ก็จะออกมาคัดค้านอิบราฮิมก็จะไม่กระทำด้วยถ้าหากว่าผิดคำสั่งของอัลลอฮ์อิบราฮิมก็จะไม่คิดเอาลูกไปเชือดหรอก แต่คำสั่งที่สูงสุดพี่น้องคำสั่งของอัลลอฮ์พระองค์สามารถสั่งให้เราละหมาดได้สั่งให้เราอดได้สั่งให้เราทำอะไรพระองค์มีอำนาจ และเราข้อมุสลิมสวามิภักดิ์ อย่างสิ้นเชิงไม่แคะไม่เคาะนู่นเคาะนี่ว่ามีหลักฐานอะไรมีประโยชน์ทางแพทย์อะไรบ้าง แต่ถ้ามีมันก็ทำให้สงบใจก็อีกเรื่องหนึ่งนะแต่จะไม่ค้นหานะ พี่น้องพ่อก็ไม่อาจจะทำนะ แต่ครอบครัวนี้พี่น้องครอบครัวอิบราฮิมครอบครัวมุสลิมอัลลอฮ์กำลังสาธยายว่าครอบครัวมุสลิมต้องอยู่แบบนี้ แม่เขาไม่ได้คัดค้านภรรยาอิบราฮิมอะลัยฮิสสลามท่านหญิงฮาญะเราะห์ เมื่ออิบราฮิม ออกไกลไปห่างมาอยู่นั่นและหวนกลับมาซื้อของกลับมาเยี่ยมลูกต้องซื้อขนมมาฝากซื้อนู่นมาฝากเมียอิบราฮิมถือมีดที่คมกริบมา ตั้งไม่เจอลูกนั่น แต่เป็นเรานี่กลับบ้านเตรียมซื้อของฝากลูกฝากอิบราฮิมถือของฝากมีดที่คมกริบ แล้วก็มาถึงก็จับลูกเดินไป ท่านหญิงฮาญะเราะห์รอฎิยัลลอฮุตะอาลาเห็นมีดอยู่ในมือแล้วก็ลากลูกไป ไม่คิดว่าพ่อวิกลจริตแล้วติดยาบ้าหรือเปล่า ยุคนั้นคงไม่มีนะไม่คิดไม่ใช้สมองมาคิดคิดยังไงอัลลอฮุอามารัก อัลลอฮ์ใช่ไหมที่สั่งให้ท่านทำแบบนี้ บิฮาลิฮาซา กาลนะอัมอิบราฮิมบอกใช่ ที่ทำแบบนี้เป็นคำสั่งที่เราจะต้องสวามิภักดิ์ต่อคำสั่งของอัลลอฮ์ เธอว่ายังไงกาลัต อิซันลายุซัยอุนะ ถ้างั้นพระองค์ไม่ทำให้เราสูญเปล่าแน่ พระองค์ไม่ทำลายเราแน่คำสั่งของพระองค์มันต้องแฝงไปด้วยผลประโยชน์ฮัสนะดุนยา แล้วก็ฮัสนะอาคิเราะห์นะ พี่น้องนั่นคือการสวามิภักดิ์เรื่องของกุรบานที่พี่น้องสวามิภักดิ์อย่างสิ้นเชิงแล้วตัวหลอกไม่ให้ปฏิบัติคำสั่งของอัลลอฮ์ชัยฏานเวลานั้นก็มาบอกลูกว่านี่รู้ไหมพ่อจะเอาไปเชือดแม่รู้ไหมว่าพ่อจะเอาลูกไปเชือดอิบราฮิมสุดท้ายไม่ฟังเขาตกลงเขายอมปฏิบัติชัยฏานก็มาเป็นหินขวางข้างหน้าที่พี่น้องไปฮัจญีเอาก้อนเล็กๆกว้างมันแหละอันนั้นแหละคือหินชัยฏอน ยิบราฮิมก็ อิบราฮิมอะลัยฮิสสลามก็ของก้อนหินกว้างมัน อัลลอฮ์เลยรักพุทธจะไปปฏิบัติคำสั่งอัลลอฮ์แต่อะไรมาขีดขวางขัดมันออกไปเหมือนที่อิบราฮิมเอาก้อนกรวดเล็กๆปาชัยฏอนวันนี้ก้อนกรวดเล็กๆถูกพาในพิธีฮัจญ์ถ้าหากว่าใครไปฮัจญ์ไม่ไปปาก้อนนี้ฮัจญ์นั้นไม่ซอ พี่น้อง เป็นเรื่องที่อัลลอฮ์รักพี่น้องเรื่องนี้อัลลอฮ์ได้สาธยายเพื่อต้องการให้เรานั้นเห็นภาพ นะด้วยว่า ทุกอย่าง ที่คำสั่งอัลลอฮ์แล้วให้เราทำกุรบานเพื่อต้องการให้เราคิดถึงเรื่องดังกล่าว ว่าอิบราฮิมถูกสั่งให้เชือดลูกถ้าเราถูกสั่งให้เชือดลูกในวันนี้เป็นไง ผมว่าออกจากอิสลามกันหมดนะแต่พี่น้องมันไม่มีหรอกคำสั่งแบบนี้นะมันมีแต่สมมติ กูไม่เอาแล้ว ผมไม่เอาแล้ว พี่น้องมุสลิมต้องเข้มแข็งกับคำพี่น้องปาเลสไตน์ถูกสั่งให้ออกจากปาเลสไตน์ไม่นั้นถูกฆ่าแล้วฆ่าให้เห็นไปแล้ว50,000แต่เขาออกไหม เขาไม่ออกพี่น้องอีมานไม่สอน ให้หนีออกจากคำสั่งอัลลอฮ์ หนีจากคำสั่งอัลลอฮ์ไปหาพี่น้องก็เห็นอยู่พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่ามุสลิมตายไปแล้วชัยไปแล้ว50,000แต่ถูกสั่งให้ออกก็ไม่ออกแต่ถ้าเป็นคนไทยเนี่ยกัมพูชาบุกเข้ามาบอกให้คนไทยทิ้งเมืองไทยเราก็ไม่ออกเราจะจับปืนสู้กับทหารเป็นเพื่อนทหารไทยเราจะปลีชีพเราจะกุรบานด้วยเวลานั้นแต่ขออย่าให้เหตุการณ์นี้มันไปถึงตรงนั้น แต่พิสูจน์ว่าเราเป็นมุสลิมเรารักศาสนาอิสลามเราเป็นคนไทยเรารักประเทศไทย ขอให้อย่าเกิดสงครามพี่น้องกุรบานพี่น้องสอนให้เรานั้นพลีชีพเพื่ออัลลอฮ์ให้เราปลงเพื่ออัลลอฮ์นะ พี่น้องวันนี้ ถ้าเราทำกุรบานเพื่ออัลลอฮ์เราต้องบอกว่าฉันต้องปลีชัวตัวฉันด้วยถ้ามีความต้องการฉันต้องปลีทรัพย์ฉันด้วย ฉันต้องปลีความคิดฉันด้วย ฉันจะต้องพลีทรัพย์ฉันด้วยนะ ฉันจะต้องพลีความต้องการของฉันด้วยพลีอารมณ์เพื่ออัลลอฮ์ด้วยนะพี่น้อง พลีความพยาบาทด้วยต่อคนมีความอัลลอฮ์สั่งให้อภัยเราพลีเราปรงนี่แหละคือกุรบาน ปรง อัลลอฮ์สั่งใครเสียไม่เสียดายเงินบ้างทำกุรบาน 4-5 พัน 6,000 7,000 แต่เขาทำเพื่ออัลลอฮ์เงินนี้เขามีความสุขเขาทำเพื่ออัลลอฮ์พี่น้องดังนั้นแล้วพี่น้อง เราอย่าคิดว่ากุรบานนี่เป็นแค่ประเพณีเนื้อวันระยะเนื้อ อีดเนื้ออีดกุรบานอย่าคิดเอาแค่กิน เนื้อพี่น้องเนื้อปกติท่านก็กินเยอะยิ่งปัจจุบันต่างกับอดีตปัจจุบันในเนื้อสั่งทางออนไลน์ก็ได้แล้ว ไม่ต้องรอเนื้อกุรบานอย่าคิดเพียงแค่กินเนื้ออย่าคิดเพียงแค่ฉลองใส่ชุดใหม่ แต่ให้คิดถึงประวัติที่มันอยู่เบื้องหลังเพราะในประวัตินั้นมันเป็นปัญญาทำให้เราตื่นได้พี่น้องนะ และเป็นการอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สาธยายเรื่องอิบราฮิม เรื่องอิสมาอีลเรื่องท่านหญิงฮาญะเราะห์พระองค์ได้กล่าวว่า บาลาอุลมุบินเป็นการทดสอบที่ชัดเจนมาก เมื่อเสร็จภารกิจอันนี้พี่น้อง แล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องได้กล่าวว่าทารักนาฟิลอาคิริน เรื่องทั้งหมดเนี่ยเราทำให้มันถ่ายทอดเป็นมรดกกับคนรุ่นหลังหมายถึงคนรุ่นหลังจะย้อนรำลึกถึงเรื่องนี้ ไม่ใช่แค่กินเนื้อไม่ใช่แค่ฉลองแต่เขาจะคิดถึงเรื่องที่มันเกิดขึ้นว่ามุสลิมจะต้องเสียสละเพื่อความถูกต้องเพื่อคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องเมื่ออิบราฮิมอะลัยฮิสสลามได้ทำกิจกรรมอันนี้ตามคำสั่งของอัลลอฮฺอย่างเป็นสิทธิ์อัลลอฮฺก็สั่งว่าอัสลิม โอ้อิบราฮิมจงสวามิภักดิ์ ในกุรอานพี่น้องอิบราฮิมตอบ อัสลัมตุลิร็อบบินะฉันสวามิภักดิ์ต่อองค์อภิบาลหมดแล้วไม่เหลืออะไร พี่น้องเมื่อเหตุการณ์อันนี้เกิดขึ้น เราะห์มัตก็ลงมาจากอัลลอฮฺสลามุนอะลาอิบราฮิม พี่น้องอัลลอฮ์ส่งสลามให้กับอิบราฮิม แค่นั้นไหม ยังมีต่อพี่น้อง กะดาลิกะนัจซิลมุฮซินีนและเช่นนี้แหละที่เราแต่งตั้งอิบราฮิมอินนีจาอิลุกะฟิลคอลีฟะ อิบราฮิมแต่งตั้งอิบราฮิมเนี่ยเป็นผู้นำของมนุษยชาติบนโลก และอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูยังกล่าวต่อว่าถ้าใครคล้อยตามอันนี้เสียสละแล้วก็ปลงเพื่ออัลลอฮ์พระองค์กล่าวว่า กะซาลิกะนัจซิลมุฮซินีนเช่นนี้แหละเราตอบแทนคนที่มีคุณงามความดีทุกคนแล้วได้กล่าวคนที่กล่าวกับอิบราฮิมว่า อินนะฮูมินอิบาดินัลมุอ์มินีนแล้วเขาน่ะคนหนึ่งเป็นบ่าวที่ศรัทธาต่อเราเราก็ทุกคนนะครับอินชาอัลลอฮ์